คนอื่นขับทำไมมันเท่จังเราผมขับคือมันไม่เท่เลยนะ <laughs> รู้สึกว่าคนอื่นขับโคตรเท่ ถ้าเป็นอย่างคือขับบ่เท่โอ้ ดูแบบดูทรงคนอื่นขับแบบมันเท่มากนะครับแต่เราขับเองมันไม่เท่เลย
สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่น้ำผุดนะครับ คือมาตอนเช้าคนไม่เยอะนะครับผม แต่ ยิ่งเที่ยงยิ่งบ่ายคนก็ยิ่งมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ คือน้ำมันน้ำแบบนี้ก็ใสมากนะครับผม แล้วก็มีปลาด้วยนะ คือผมไม่ได้เล่นน้ำนะครับ มันหนาวนะครับนะ คือคนที่มาก็เล่นหมดนะ แต่ผมไม่เล่น คือตอนนี้ตั้งแต่ตอนเช้าครับแดดยังไม่ออกเหมือนฝนจะตกนะครับ แต่มันก็ไม่ตกนะ อากาศก็เย็นดีนะครับผมเย็นสบายดี แต่อยู่นั้นแต่อยู่ตรงนั้นแบบอยู่ไปนานๆแล้วมันจะร้อนนะครับ รู้สึกเหงื่อจะแตก คนก็ทยอยมาเรื่อยๆอยู่นะครับ โอ้ ตอนนี้คือลมแรงมากๆเลยนะครับผม จะปลิวแล้วนะครับ <laughs> จะปลิวไปกับสายลมล่องลอยไปกับสายลมนะครับตอนนี้ คือลมมันแรงมากครับ ถ้ามันไม่ชิถ้ามันถ้าไม่มีชิวน่าจะลมน่าจะตีแรงกว่านี้ครับผมเพราะว่าชิวมันสามารถตัดลมได้อยู่ใน ได้อยู่นะนิดนึงนะแต่ไม่เยอะก็ถือว่าตัดอยู่นะครับ คือลมช่อง มันจะโดนช่วงหัวนะครับผมช่วงตัวมันไม่โดนลมนะครับเพราะว่ามันมัน ชิวมันตัดลมอยู่ บิดหมดปลอกทองหมดไปกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ถึงสามแยกแล้วนะครับผมสามแยกอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ที่แน่ๆ ถ้าเลี้ยวไปตรงนี้ก็น่าจะไปเมืองเลยนะครับผม ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าแยกอะไรนะครับ ตรงไปก็ชุมแพนะครับขอนแก่น เจอด่านนะครับผม หรือเปล่า ตอนนี้ก็ถึงชุมแพแล้วนะครับผมโคตรเร็วเลยนะครับ แต่ลมมันแรงมากอะครับผมมัน ลมมันแรงไปอะครับผม ลมมาปะทะกับตัวเต็มๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ติดไฟแดงอยู่ครับผมตอนนี้ก็อยู่อำเภอชุมแพนะครับผมสี่แยกตรงนี้ ไฟแดงประมาณแปดสิบกว่าวินะครับผม อู้เป็นอะแซวแถวพะไง เอ็ม ที หนึ่ง mt สิบห้า ถอดท้ายนี้ก็เท่เหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่กล้าถอดนะ ย่านตำรวจเอิญครับ กลัวตำรวจเรียกนะครับผม ติดไฟแรงแดงอีกแล้วนะ คือเมื่อกี้ก็ติดไฟแดงอีกก็คือมาแยกนี้ก็ติดไฟแดงอ่ะ ผมว่าถ้าไฟแดงนี้ไฟเขียวปุ๊บข้างหน้าก็น่าจะไฟแดงอีกนะครับติดสามไฟแดงรัวๆครับผม เดาไว้ก่อนนะครับ <laughs> เผื่อถูก เห็นไหมล่ะติดไฟแดงอีกแล้วครับ อย่าดราม่าเด็กนะครับผม เอ็ม ที ต้นนี้มันดีจริงๆครับบิดเป็นมาบิดเป็นมาครับผม แต่ถ้าปลานี่มัน เออมันก็ยังไงอ่ะมันเป็นนักเก็ตอะครับ มันก็ต้องต้น โอ้พูดไม่ได้ครับถนนโคขะ เบาเหรอสั้นสั้นสั้น ไฟชิปไหลเตือนแล้วครับผมร้อยยี่สิบไปแล้ว คนอื่นขับทำไมมันเท่จังเราผมขับคือมันไม่เท่นะ <laughs> รู้สึกว่าคนอื่นขับโคตรเท่ เข้าเป็นอย่างที่ขับบ่เท่โอ้ ดูแบบดูทรงคนอื่นขับแบบมันเท่มากนะครับแต่เราขับเองมันไม่เท่เลย โอ้ลมกับแห้งหายแห้งขาด คือตอนนี้ลมแรงมากผมแล้วผมจะปิวแล้วนะครับผม มันรู้สึกว่าเหมือนจะปิวครับ <laughs> โอ้ ลมแห้งคักแห้งแน่ครับคือจะปิวนี่ครับ อาสิบห้านะครับผม ท่ออย่างลั่น <laughs> ก็ไม่ได้ลั่นเท่าไหร่นะครับ อาคาโบวิกนะครับผม ตอนนี้ก็จะถึงสามแยกภูเวียงแล้วนะครับผม ติดไฟแดงอีกแล้วครับโอ้ตอนนี้ปวดหลังไปหมดเลยครับผมปวดไปหมดทั้งตัวเลยครับตอนนี้ กลับบ้านไปแล้วก็นอน <laughs> แล้วก็เดินทางต่อนะครับ นี่เด้อไปไม่ค่อยเห็นไดโนเสาร์ อันนี้ก็คือ ไดโนเสาร์นะครับผม <laughs> อยู่ที่สามแยกภูเวียงนะครับผม ไป ขนาดร้อยยี่สิบยังลมตีแรงขนาดนี้ครับผม ถ้าร้อย ไม่คิดแบบ ไม่อยากจะคิดแบบรถที่ซีซีสูงๆอะครับผมพวก bigbike แบบเนี้ยผมว่าน่าจะแบบโอ้โหไม่อยากจะพากเลยขนาดร้อยห้าสิบยัง ลมแรงขนาดนี้ ตอนนี้ก็ถึงสี่แยกไฟแดงหนองเรือแล้วนะครับ อยากได้ยางจัง คือตอนนี้มันก็เลยทางไปบ้านผมแล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะไปแวะไปซื้อของที่ดอนโมงหน่อยนะครับ ก็จะแยกจากกลุ่มจาก กลุ่มตรงนั้นเลย โอ้ ดู โอ้โห คือแบบ หินมันกระเด็นนะครับเมื่อกี้ผมยิ่งไม่ได้ใส่กาดหม้อน้ำนะ คือเมื่อกี้เห็นหินมันกระเด็นนะครับผมเพราะว่าเขาเอาอะไรอะไรไม่รู้คุมไว้นะครับผมมันไม่อยู่นะครับผมมันปลิวลงมาใส่ คนที่อยู่บนถนนหมดนะครับ
โอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับผม